สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของหลวงพ่อปานยกพระศรีอาริย์ เรื่องราวนี้ได้รับการเปิดเผยจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานนั่นเองครับ ซึ่งในวันนั้นท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย สำหรับองค์พระศรีอาริย์นั้น เป็นพระศรีอาริย์ที่วิหารวัดไลจังหวัดลพบุรี ถ้าท่านผู้ฟังได้เคยเดินทางไปที่วัดไลแล้ว ก็คงเห็นได้ว่ารูปหล่อนั้นมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควร และต้องมีน้ำหนักที่มากอย่างแน่นอน ตามรูปที่ท่านผู้ฟังได้เห็นอยู่ในคลิปนี้นี่แหละครับ นั่นก็คือพระศรีอาริย์ที่วัดไล เนื่องจากหลวงพ่อปานโสนันโท ท่านปรารถนาพุทธภูมิ หรือที่เรียกว่าปรารถนาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคต เรื่องราวมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งเจ้าวาดวัดไลจังหวัดลพบุรี ได้อัญเชิญรูปหล่อพระศรีอาริย์มาที่วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้เหล่าสาธุชนได้ทำบุญปิดทอง และหาปัจจัยในการบูรณะวัด โดยมีกำหนดการทั้งสิ้นก็7วันด้วยกัน มีอยู่คืนหนึ่งหลวงพ่อปานได้ให้ตาเชิดเข้าไปปลุกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งเวลานั้นก็ประมาณตีสอง หลวงพ่อก็เลยตื่นขึ้นมาครับ จึงไปพบกับหลวงพ่อปานที่ศาลาการเปรียญ ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อปานกำลังจุดธูปเทียนบูชารูปหล่อพระศรีอาริย์อยู่ หลังจากที่หลวงพ่อปานได้บูชาพระศรีอาริย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงหันมาที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็กล่าวกับหลวงพ่อว่า คอยดูนะ ฉันจะอธิษฐานให้ดู หลวงพ่อปานได้ยกมือขึ้นกราบนมัสการไหว้ตั้งแต่พระพุทธเจ้า ลงมาถึงพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานว่า การที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญกุศลใดๆ ก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ หากข้าพเจ้านี้จะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตการภายภาคหน้าแล้ว ขอให้ยกพระศรีอาริย์นี้ขึ้นได้โดยง่าย จากนั้นครับท่านก็เลยนั่งคุกเข่า เอามือสองมือช้อนยกขึ้นอย่างสบายไม่ยากเลยครับ คล้ายๆกับไปยกพระพุทธรูปขนาดเพียง3นิ้วเท่านั้น ท่านยกชูขึ้นแล้วก็วางลง ชูขึ้นแล้วก็วางลงทั้งสิ้นอยู่3ครั้งด้วยกัน เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก หลวงพ่อฤาษีลิงดำขนาดนั้นก็แปลกใจจนสุดประมาณ เพราะขนาดรูปหล่อของพระศรีอาริย์นั้นต้องใช้คนยกถึง7คน แต่หลวงพ่อปานยกขึ้นราวกับว่าพระพุทธรูปมีความเบาอย่างมาก จากนั้นหลวงพ่อปานก็ได้เรียกหลวงพ่อฤาษีลิงดำเข้าไปยกพระศรีอาริย์บ้าง ปรากฏว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่สามารถยกขึ้นได้ หลวงพ่อปานจึงกล่าวว่า บารมีของเธอนั้นยังอ่อนนัก หลวงพ่อปานจึงให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนขึ้น และบอกวิธียกให้ สุดท้ายแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็สามารถยกขึ้นได้ แต่ต้องยืนยก ไม่เหมือนกับหลวงพ่อปานที่ท่านนั่งคุกเข่ายก จากนั้นหลวงพ่อปานก็ได้กล่าวให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำอธิษฐานยกว่าจะตายเมื่อไหร่ โดยให้ยกนับไปตามอายุ ถ้าอธิษฐานถึงอายุที่ต้องตาย ขอให้ยกไม่ขึ้น ปรากฏว่านับไปถึง 27 ครับ ก็คืออายุ 27 ปี หลวงพ่อฤาษีลิงดำจะต้องถึงการมรณภาพ เมื่อทราบผลดังนั้นแล้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงสอบถามหลวงพ่อปานไปว่า จะสามารถต่ออายุได้หรือไม่ และต้องทำอย่างไร ซึ่งหลวงพ่อปานก็ได้แนะนำให้ไปซื้อปลามาปล่อยครับ แต่ถ้าจะเป็นการประดับบารมีเราให้มากขึ้น ให้ไปซื้อผ้าไตรจีวร และพระพุทธรูปมาถวายพระ ฝ่ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เพียงแต่รับปากไป แต่ในใจไม่คิดจะทำ เพราะคิดว่าตายตอนหนุ่มดีกว่าตายตอนแก่ เพราะเกรงจะลำบากหูตาฝ้าฟาง ดูแล้วคิดดูแล้วเนี่ยก็ลำบากยิ่งนัก หลวงพ่อท่านคิดอย่างนั้นนะครับ แต่พอถึงรุ่งเช้า ปรากฏว่าตาเชิดได้นำปลามาให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วบอกว่าหลวงพ่อปานซื้อมาให้ปล่อย แล้วเรียกให้ไปพบ เมื่อไปพบหลวงพ่อปาน ท่านก็บอกว่า เธอนี่คิดจะตายตอนหนุ่ม เพราะคิดว่าตายตอนแก่มันลำบากใช่ไหม ทำเอาหลวงพ่อฤาษีลิงดำต้องแปลกใจ ที่หลวงพ่อปานท่านได้รู้วาระจิตของตนเอง และหลวงพ่อปานก็ได้กล่าวเทศนาต่อว่า ฉันซื้อปลามาให้เธอ เพื่อให้อยู่ช่วยงานกันก่อน ตัวฉันเองก็แก่มากแล้ว เดี๋ยวไม่มีใครมารับงานต่อพระศาสนา และคอยช่วยสั่งสอนเป็นที่พึ่งของญาติโยมต่อไป ไม่ใช่จะหวังให้ใครก็ได้มาคอยสั่งสอนกันได้ง่ายๆ เพราะแต่ละคน ถ้าวาสนาบารมีไม่ถึงกัน ก็ไม่สามารถสอนกันได้ ขอให้เธออยู่ต่อไป ฉันจะถ่วงเธอไว้ก่อน เรื่องราวนี้ก็เป็นอันว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยต้องนำปลาไปปล่อยครับ ตามที่หลวงพ่อปานได้บอกไว้ รูปหล่อพระศรีอาริย์เป็นปูชนียวัตถุสำคัญของวัดไลย์จังหวัดลพบุรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่แรกตั้งกรุงศรีอยุธยาหรือไม่ก็ในสมัยสุโขทัย เป็นการหล่อแบบพุทธสาวก ศีรษะโล้นไม่มีเปลวรัศมี ลักษณะคล้ายมนุษย์สามัญ นั่งขัดสมาธิคล้ายปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ ทำจากสำริดลงรักปิดทอง ตามตำนานว่าหล่อขึ้นแทนองค์พระศรีอาริย์องค์เดิม ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง ที่อยู่ในพระวิหารที่ถูกไฟไหม้ไป ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 จึงโปรดให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการซ่อมสร้างขึ้นใหม่ เรื่องราวหลวงพ่อปานยกพระศรีอาริย์ก็มีรายละเอียดสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ครับ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ